สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ฟังย้อนหลังไปเจ็ดสิบปีเศษ เพื่อไปรู้จักกับสองพระเกจิจังหวัดชัยภูมิพอสังเขป นั้นก็มีหนึ่งหลวงพ่อจื่อ พันธมุตโต แห่งวัดเขาตาเงาะอุดมพร และสองหลวงพ่อทองสุทธสีโล แห่งวัดพระพุทธบาทเขายายหอม หนึ่งหลวงพ่อจื่อพันธมุตโต ท่านเป็นพระสงฆ์สายวิปัสสนา นามเดิมท่านชื่อนายกิมจือแซ่จึง เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดปีมะแม่ ตรงกับวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ที่ตำบลบ้านกอกอำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิ บิดาเป็นคนเชื้อสายจีนชื่อนายฮอ แซ่จึง มารดาเป็นคนไทยชื่อนางพีนามสกุลเฉลียวดี ฐานะค่อนข้างยากจน หลังเรียนจบชั้นป สี่ ก็ออกมาทำงานหาเงินช่วยเหลือครอบครัว ด้วยการตัดเย็บเสื้อผ้า เมื่อโตขึ้นมาก็อาศัยว่ามีฝีมือในทางเย็บผ้า จึงรับจ้างเย็บผ้าหาเลี้ยงชีพท่านได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพ ได้ทำงานในร้านก่อเกียรติซึ่งเป็นร้านตัดผ้าชั้นนำในเมืองหลวง ยุคนั้นการสวมใส่เสื้อผ้าที่ตัดเย็บตามร้าน เป็นที่นิยมมากกว่าการซื้อจากร้านซึ่งมักจะถูกเรียกว่าพาโหล อาชีพนี้จึงกอบโกยเงินทองเรียกว่า ใครที่ได้ใส่เสื้อผ้าฝีมือช่างจือนั้น ก็ไม่แพ้ได้ใส่ของจิ้นบางลำพูหรือทรงสมัยบางขุนพรหม ส่งผลให้กิมจือ มีชีวิตที่สุขสบาย ต่อมาท่านได้อุปสมบทเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสิบแปด ที่วัดศรีแก้งคร้อตำบลช่างสามหมออำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ โดยมีพระโพธิญาณมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ พออายุเข้าปีที่สามสิบ ชีวิตเริ่มเปลี่ยน เมื่อได้พบกับหลวงปู่ผางจิตตคุตโต วัดอุดมคงคาคีรีเขตหรือวัดดูนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่น หลังฟังธรรมได้เกิดความรู้สึกว่า ชีวิตที่ผ่านมามันเป็นความสนุกและสบาย แต่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง ด้วยความเลื่อมใสท่านจึงขอบวช แต่หลวงปู่ผางท่านไม่รับท่านบอกให้ออกไปธุดงค์ในเพศฆราวาสก่อนหนึ่งปีแล้วค่อยมาพบกัน นายกิมจือก็เลยออกเดินทางไปตามป่าตามเขาไปเรื่อยๆ ช่วงนั้นบางครั้งก็พบกับกลุ่มชนที่มีความคิดเห็น ตรงกันข้ามกับรัฐบาล ซึ่งก็มินเมจะมีอันตรายแต่ก็รอดพ้นมาได้ ด้วยมิได้ฝักใฝ่ในเรื่องการเมือง แต่ต้องเผชิญกับพยันตรายหลากหลาย บางครั้งก็เกิดความท้อแท้คิดจะกลับเข้าเมืองเช่นกัน แต่ก็มีสัมผัสคล้ายกับพญานาค มาบอกให้มีขันติมีวิริยะ จึงปฏิบัติต่อจนครบปี แล้วจึงกลับมาหาหลวงปู่ผางอีกครั้งหนึ่ง แล้วเล่าเรื่องราวและเหตุการณ์ต่างๆที่ท่านได้สัมผัสมาให้ท่านฟัง เมื่อการทดสอบผ่าน หลวงปู่ผางจึงอนุญาตให้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสได้ ซึ่งตอนนั้นท่านอายุได้ สามสิบสอง ปีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด หลังจากนั้นท่านก็ได้ออกธุดงค์เข้าสู่อำเภอหนองบัวระเหว เห็นว่าเขาตาเงาะเป็นชัยภูมิที่เหมาะสม จึงพักปักกฎเพื่อปฏิบัติธรรม ขณะปฏิบัติวิปัสสนา ได้มีสัมผัสเหมือนกับพญานาคมาบอกว่าให้สร้างวัดตรงจุดนี้ แล้วถัดลงไปเป็นลำน้ำเชียงทาให้ทำเขื่อนกักน้ำไว้ หลังรับบัญชาจึงดำเนินการสร้างกุฏิหลังเล็กๆก่อน จากนั้นจึงมีศรัทธาจากญาติโยมเข้ามาร่วม ท่านจึงได้นำพระภิกษุลูกศิษย์และชาวบ้าน ร่วมกันสร้างเขื่อนดินกั้นลำน้ำเชียงทา ต่อมาจึงเพิ่มขนาดขึ้นเรื่อยๆ สามารถเก็บน้ำให้คนในสามอำเภอ คือหนองบัวระเหว บ้านเขาเว้า เมืองชัยภูมิ ได้ใช้ประโยชน์ ทั้งบริโภคและอุปโภค แล้วก็มีเหตุเกิดฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน จนกระทั่งระดับน้ำเปี่ยมขอบคันกั้นน้ำพร้อมที่จะพัง ชาวบ้านที่อยู่ใต้เขื่อนต่างพากันหวาดวิตกต่อภัย และอันตรายที่จะเกิดขึ้น หลวงพ่อจือจึงลงไปจุดธูปปักที่สันเขื่อน ตั้งจิตอธิษฐานว่าได้ทำตามที่บัญชาอันเป็นกุศลกรรม หากพญานาคมีจริงจงอย่าให้เกิดภัยพิบัติต่อชาวบ้าน ให้ได้รับทุกข์เลย เพียงไม่กี่ชั่วโมงฝนก็เริ่มซาและหยุดตก น้ำที่ทะลักมาเปี่ยมขอบเขื่อนได้เปลี่ยนทางล้น ไหลลงอีกช่องสู่ลำน้ำชี บ้านเรือนที่อยู่ใต้อ่างทุกหลังปลอดภัย สร้างความอัศจรรย์ใจ แก่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นอย่างยิ่ง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้นได้สร้างความศรัทธาต่อพญานาค โดยทุกๆปีก่อนจะเข้าฤดูฝน ชาวบ้านจะพากันบวงสรวงพญานาคด้วยความศรัทธา จากนั้นชาวบ้านมักมาหาหลวงพ่อจือ เพื่อให้ช่วยสร้างเขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำให้กับชุมชนต่างๆ ซึ่งก็ได้ทำไปแล้วหลายแห่งในหลายๆที่ ซึ่งก็มีเหตุที่น่าแปลกคือ จุดไหนที่พญานาคให้สร้างได้ โดยหลวงพ่อจื่อตั้งจิตอธิษฐานถึงพญานาคก็จะกักเก็บน้ำได้ดี และจุดไหนที่ไม่อนุญาต หากยังดื้อแพ่งสร้างก็ไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ได้เลย สำหรับเขื่อนลำเชียงทา ที่อยู่ใกล้วัดนั้น ได้มีพญานาคตัวจริงโผล่มาช่วย คือกรมชลประทาน ได้จัดงบประมาณเจ็ดร้อยล้านบาทสร้างเป็นเขื่อนถาวร ซึ่งมีพื้นที่ผิวน้ำถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ โดยสามารถส่งน้ำเอื้อต่อพื้นที่เกษตรกรรมได้แสนกว่าไร่ แล้วสันเขื่อนเดิมหรือหลังพญานาคตัวน้อยที่หลวงพ่อจื่อกับศรัทธาชาวบ้าน ร่วมสร้างไว้ก่อนก็จมลงใต้ผืนน้ำ ดิ่งสู่เมืองบาดาลไปโดยปริยาย กิจกุศลเพื่อสาธารณประโยชน์เสริมธรรมปฏิบัติให้หลวงพ่อจื่อ ได้รับแรงศรัทธาอย่างท่วมท้น ทุกปีในช่วงวันเกิดเหล่าศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศ ทั้งชาวไทยและต่างประเทศ จะมาร่วมปฏิบัติธรรมและฟังเทศนาณวัดเขาตาเงาะอุดมพร พร้อมทั้งทำบุญโดยมีโรงทานบริการอาหารฟรี ไม่น้อยกว่าสามร้อยราย เป็นการแสดงมุทิตาจิต การทำบุญเจริญอายุวัฒนมงคลในแต่ละปี ศิษยานุศิษย์จะสร้างวัตถุเป็นที่ระลึก ทั้งนี้หลวงพ่อจือบอกว่าไม่ต้องเอาคงกระพันชาตรีนะมันเจ็บ ไปอยู่ไหนคนเขาก็อยากลองเอาเมตตาดีกว่านะ เมตตาทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุไปอยู่ไหนคนก็รักไปอยู่บนภูเขาก็มีคนเอาข้าวไปให้กิน สำหรับวัดเขาตาเงาะอุดมพร ตั้งอยู่ณเลขที่สิบสอง หมู่ที่สี่ บ้านหัวหนอง ตำบลหนองบัวระเหวอำเภอหนองบัวระเหวจังหวัดชัยภูมิ มีพื้นที่สองร้อยไร่ มีทัศนียภาพสวยงาม ภายในพระอุโบสถมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่สวยงาม มีภาพวาดพระเวสสันดรชาดกที่ประณีตสวยงาม เป็นพิพิธภัณฑ์ไม้สักทอง ปัจจุบันมีพระครูวิมลภาวนาคุณ หรือหลวงพ่อจือพันธมุตโตเป็นเจ้าอาวาส ด้วยคำสอนพร้อมเสียงหัวเราะเบาๆและรอยยิ้มของหลวงพ่อจือ ที่เปี่ยมด้วยความเมตตา ทำให้ผู้ที่มาทำบุญมีความสุขถึงแม้ว่าจะเดินทางมาไกลขนาดไหน ธรรมะง่ายๆคำสอนที่ก่อนกราบลาที่หลวงพ่อฝากเราทุกคนก็คือ อยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่กับมิตรระวังจิตตัวเอง อะไรที่เป็นโทษอย่าไปทำ ขณะเดียวกันหลวงพ่อจือยังสอนด้วยว่า สถานการณ์ความแตกแยกในบ้านในเมืองเรามีมาก ประชาชนจำเป็นต้องฟังธรรมะ จะได้อภัยให้กันและกัน ใจดีใจเบิกบานไม่เบียดเบียนก็ไม่เดือดร้อน ทำบุญรักษาใจใจมีธรรมะก็จะให้อภัย คิดถูกคิดชอบเหมือนกันก็เป็นพี่น้องกัน เจ้าความคิดเป็นผีร้ายสุดจิตบริสุทธิ์ไม่มีผี สำหรับประวัติหลวงพ่อจื่อพอสังเขปนั้นก็มีเพียงเท่านี้ครับ ต่อไปก็หลวงพ่อทองสุทธสีโล แห่งวัดพระพุทธบาทเขายายหอมอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ หลวงพ่อทองเกิดเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บิดาและมารดาชื่อนายบัวและนางภูกล้าหาญ เดิมอยู่บ้านโนนสูงตำบลวังหินอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อทองได้มาบวชอยู่ที่วัดศรีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ซึ่งขณะนั้นมีหลวงพ่อแถวเป็นเจ้าวาด ส่วนหลวงพ่อคูณเป็นพระลูกวัดหลวงพ่อคูณเห็นหลวงพ่อทองเป็นพระที่มีอัธยาศัยดีเงียบขรึมไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นพระที่เรียบร้อยและมีความตั้งใจ ในการทำกิจของสงฆ์เป็นอย่างมาก หลวงพ่อคูณจึงได้ถ่ายทอดวิชาและพระคาถา รวมไปถึงการจารอักขระเลขยันต์ต่างๆในตะกรุด ก็เลยนับถือกันเป็นศิษย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา หลวงพ่อคูณไปไหนก็จะนำพาหลวงพ่อทองไปด้วยเสมอ ศิษย์หลวงพ่อคูณมีอยู่ทั่วประเทศ แต่ที่ถ่ายทอดวิชาให้และรับเป็นศิษย์เอกก็คือหลวงพ่อทองสุทธสีโล ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อคูณเห็นว่าหลวงพ่อทองควรแล้วที่จะต้องนำวิชาที่ได้ร่ำเรียนมาออกมาใช้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณชน จึงได้ให้ร่วมปลกปลุกเสกเหรียญหลวงพ่อคูณปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ซึ่งในปัจจุบันเหรียญนี้เป็นที่ต้องตาต้องใจเหล่าเซียนพระเป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อทองคือพระที่หลวงพ่อคูณไว้วางใจมากที่สุด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม หลวงพ่อคูณเห็นว่าวัดพระพุทธบาทเขายายหอมตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ เป็นวัดที่เงียบสงบร่มเย็นเหมาะอย่างยิ่งที่จะฝึกสมาธิและเจริญภาวนา จึงได้ส่งหลวงพ่อทองไปจำพรรษาที่วัดพระพุทธบาทเขายายหอม ทั้งนี้หลวงพ่อคูณ ก็ยังให้ลูกศิษย์นำตะกรุดทองคำฝังแขนและตะกรุดโทน รวมไปถึงตะกรุดชายจีวรไปให้หลวงพ่อทอง ลงเหล็กจานอักขระถึงบนวัดพระพุทธบาทเขายายหอมเรื่อยมา ปัจจุบันรอยพระพุทธบาทเขายายหอมเดิมชื่อรอยพระพุทธบาทเขายายเหม็น แต่ได้เปลี่ยนชื่อ นับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเป็นต้นมา รอยพระพุทธบาทเขายายหอมตั้งอยู่ในตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ท่านพระครูมนูญชัยกิจได้พาพระภิกษุสามเณร ออกเดินธุดงค์มาทางตำบลนายางกลัก และได้พบตาขำอายุเจ็ดสิบกับนายหมีอายุสามสิบห้าปี เป็นคนบ้านวังตาเท้า มากราบนมัสการ ตาขำ ได้เล่าถวายว่าบนยอดเขายายเหม็น มีรอยเท้าคนใหญ่ปรากฏอยู่ ส่วนนายหมีก็เล่ายืนยันว่ามารดาของตนเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ยายของตนยังเล็กอยู่ ได้ติดตามผู้ใหญ่ขึ้นไปบนยอดเขายายเหม็น ได้เห็นรอยเท้าคนใหญ่อยู่พลานหิน ข้างบ่อตาทองเป็นรอยใหญ่มาก ต่อมาปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระครูมนูญชยกิจทราบเรื่องราวรอยพระพุทธบาทบนเขายายเหม็น จึงได้มีหนังสือเรียนไปยังท่านพระครูพินิจสมณวัฒน์ หรือหลวงพ่อคงชาลีวัน เจ้าคณะกิ่งอำเภอบำเหน็จณรงค์ วัดเพชรภูมิสุวรรณในสมัยนั้น และได้เรียกประชุมญาติโยมบ้านชวนบ้านวังเสมาและอำเภอจตุรัสออกสำรวจค้นหา จนพบรอยพระพุทธบาท นิ้วเบื้องซ้ายพระบาทและปลายนิ้วเรียบเสมอกันหันปลายนิ้วพระบาทไปทางตะวันออกเฉียงใต้ ท่านพระครูพินิจสมณวัฒน์ได้ลงมือวัดตรวจสอบความยาว ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร ความกว้างเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร ความลึกสี่สิบห้าเซนติเมตร ลักษณะหินรอยพระบาทมีสีแดง ด้านซ้ายแตกตามง่ามนิ้วพระบาท พระครูพินิจสมณวัฒน์จึงได้ร่วมกับญาติโยมในอำเภอจตุรัสและกิ่งอำเภอบำเหน็จณรงค์ ทำทางพอเป็นถนนให้ขึ้นลงได้ และยกที่นี่ให้เป็นวัดพระพุทธบาทเขายายเหม็น สงวนอาณาเขต กว้างหนึ่งร้อยเส้นยาวหนึ่งร้อยเส้น มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่ เมื่อทำถนนเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงร่วมบอกบุญกับญาติโยมจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทขึ้นเป็นงานประจำปี ตรงกับวันขึ้นสิบเอ็ดค่ำ จนถึงวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชาของทุกๆปี แม่ชีพราหมณ์ขวัญตา วัดพระพุทธบาทเขายายหอมเล่าให้ฟังว่า ในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมของทุกปี ศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อทองทั้งใกล้และไกล จะเข้ามาทำบุญคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทอง และเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ผ่านมา ทางคณะกรรมการวัดพระพุทธบาทเขายายหอม ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเหรียญรุ่นสองหรือรุ่นบารมี เหรียญเต็มองค์รุ่นแรกหลวงพ่อทองสุทธสีโล และเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทองสิริอายุได้หกสิบสามพรรษา โดยมีพลเอกเสริมศักดิ์วิเศษชัยศรีที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคง มาเป็นประธานในพิธี ก็จบไปตอนสำหรับสองพระเกจิจังหวัดชัยภูมิพอสังเขป กรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ